สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Genshin Impact นะครับ วันนี้เนี่ยเพิ่งมีกิจกรรมใหม่มาเลยนะ เป็นกิจกรรมอันนี้เงาแห่งอดีตกาลนะครับ เพิ่งเข้าวันนี้เลยก็ไม่รู้เหมือนกันเป็นยังไงนะ ซึ่งเราสามารถรับ quest ได้ที่แคทเธอรีนแห่งสมาคมนักผจญภัยในเมืองอินาซึมะนะครับ ซึ่งผมรับมาแล้ว ก็ตอนนี้เนี่ยคือเราต้องเดินทางไปเกาะซูรุมิเนอะไปตรวจสอบพื้นที่ที่กำหนดแล้วที่เราได้ อะไรเนี่ย มันอ่านยังไงอเยชา ไอชาป่ะ อย่างนี้ป่ะ เป็นเครื่องมือทุ่นแรงที่นักวิชาการประดิษฐ์ขึ้นมาอย่างง่ายๆในขณะที่กำลังวิจัยเรื่องโบราณวัตถุ สามารถใช้มันเพื่อสำรวจโบราณวัตถุที่ฝังอยู่ใต้พื้นดินได้ ยังไงก็ตามเนื่องจากผลิตขึ้นมาอย่างลวกๆทำให้ความแม่นยำต้องปรับปรุงอีกมากเนอะผู้ใช้งานต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเพราะอาจเกิดเหตุไม่คาดคิดขึ้นมาได้ เฮ้ยอะไรวะ ปะปะลองไปทำดูก่อน ให้ไปที่เกาะซูรุมิ ไปเลย เราต้องไปตรงไหนของเกาะซูรุมิเนี่ย อ่าไปตรงนี้แล้วกัน สายดอง quest นะครับ แต่ว่ามันมีอีเวนต์มาอาทำซะหน่อย <laughs> แถมยังไม่รู้จะอัดอะไรด้วยนะ โอเค เข้าไปตรงไหนเนี่ย หรือว่าต้อง highlight quest ด้วยหรือเปล่า นี่ อ๋อ โอเค โอเค ลืม highlight quest ตะกี้ ตรงนี้นี่เองไปเลย ทิศใต้ของเกาะนะครับ วันนี้เอาท่านโชกุนไปทำ quest นี่แหละ เจ้าเนี่ยเหรอ อ่า ลุย มันก็ไม่ว่างเท่าไหร่นะ
話が通じないなら叩く。
ここより寂滅の時。やっ、ふん。
โอ้โห
はっ。見切りました。
火炎よ、燃やし尽くせ。
โอ้โห โอ้โห มีสองจังหวะเว้ย
裁きの雷。
อุ้ย
無礼者。はっ。
อุ้ย โอ้โห จังหวะหลบไม่ทัน
稲光、すなわち永遠なり。やっ、そこ、見切りました。
裁きを受けよ。
裁きの雷。
โอเค อะไรเนี่ย ไม่เหมือนที่เคยเจอมาเลยเนอะรูนเกรเดอร์ เฮ้ย ยังไม่ตาย ยังไม่ตายเนี่ย
せい。
สู้ไปก็เปลืองแรงเนอะ ทำไงดี กลับไปรายงานแคทเธอรีนก่อนเนอะ อ่ะไปรายงานแคทเธอรีนก่อน อันนี้ผมยังไม่รู้วิธีแบบเชี่ยวชาญเรื่องการชำนาญธาตุอะไรเท่าไหร่นะ คือเล่นเอาสนุกอย่างเดียวเลยไม่ได้เล่นเอาโปร อ่า ดูเหมือนเราเจอรูนกาที่โกงความตายได้ด้วย รายงานก่อน เจอรูนการ์ดคืนชีพได้ ในพื้นที่สำรวจเนี่ยมีรูนเกรดเดอร์เนอะที่ไม่ว่าจะปราบมันกี่ครั้งมันก็ฟื้นคืนชีพได้งั้นเหรอ คนที่ส่งคำขอไม่เคยพูดถึงเรื่องนี้เลย มีหน้าล่ะนักผจญภัยคนก่อนหน้าถึงได้หัวเสียขนาดนั้นคงจะโดนรูนเกรดเดอร์เล่นงานเข้าแล้วนะ เรื่องที่ส่งผลต่อชีวิตและความปลอดภัยของนักผจญภัยอย่างร้ายแรงขนาดนี้เนี่ยต้องแจ้งให้เราทราบตั้งแต่เนิ่นๆสิใช่ แล้วคนคนนั้นคือใครอ่ะ <laughs> ตอนที่กรอกรายละเอียดก็แจ้งไปแล้วเนอะว่าต้องกรอกตามความจริงให้ชัดเจนทำไมเขาไม่ทำ นั่นเซ่ใคร รายละเอียดไม่ชัดเจนเนื้อหาขาดหายมีคนเขียนคำขอแบบนี้เยอะขึ้นเรื่อยๆเลยแล้วแบบนี้จะให้กิลมอบหมายให้นักผจญภัยได้ยังไงน่าโมโหจริง เอ่อเหนื่อยหน่อยนะนี่ก็เป็นส่วนหนึ่งการผจญภัยสินะ การเป็นตัวแทนกิลในการสื่อสารกับคนส่งคำขอก็เป็นส่วนหนึ่งในงานของฉันเหมือนกันก็น่าจะได้รับว่าเป็นส่วนหนึ่งของการผจญภัยละมั้ง อ่าพูดเลยเปื่อย <laughs> สรุปก็คือฉันคิดว่าการแก้ปัญหาที่ดีที่สุดต้องไปคุยกับคนที่ส่งคำขอเองอ่าเออนี่อยากรู้มากเลยใคร ตัวประกอบแน่เลย จะลดความซับซ้อนในการสื่อสารดูซิว่าเขาจะยอมรับผลการสำรวจหรือเปล่าถ้าเขาต้องการจะสำรวจต่อไปงั้นเขาก็ต้องช่วยคิดวิธีแก้ปัญหาใช่ โอเคปะ คอเซอินี่ใช่ไหมอ่านไม่ได้อ่านชื่อเลยตะกี้นี่ไง ต้องอ่านว่าฮอเซอินี่เหรอ อูแถวนี้ด้วย อุ้ยข้างๆเลยนี่ไง อ๋อนี่เหรอคนที่ส่งคำขอ สวัสดีเอ๊ะเคยเจอกันแล้วเหรอคุ้นๆหรือไม่คุ้น เมื่อกี้เพิ่งได้รับรายงานจากสถานการณ์จากกิลนักผจญภัยมากำลังคิดอยู่เลยว่าคนที่รับคำขอจะใช่เธอหรือเปล่าสรุปว่าเธอจริงๆด้วยสินะ อ่ะรู้ได้ไง ฉันรู้แล้วล่ะว่าเธอจะพูดอะไรเมื่อกี้คุณแคทเธอรีนเพิ่งมาบ่นจนฉันหูชา <laughs> อ่าฮะ ในพื้นที่สำรวจจากคำขอมันมีรูนที่คืนชีพได้ใช่ไหมใช่ ฉันเคยเห็นเจ้ารูนนั่นมาก่อนก็จริงแต่ฉันไม่รู้ว่ามันคืนชีพได้นี่นาอ้าวไม่เคยสู้เหรอ หลังจากมาถึงอินาซึมะ ก็สนใจเกี่ยวกับซูรุมิที่มีหมอกหนาทึบแถมไปสำรวจที่นั่นเองด้วยหมอกลึกลับที่มีอยู่จริงบนเกาะมีคุณค่าต่องานวิจัยมาก แต่ไม่ว่าจะพยายามสำรวจลึกเข้าไปในเกาะกี่ครั้งก็ล้มเหลวตลอดไม่มีอะไรคืบหน้าเลย ตอนที่คิดเรื่องนี้อยู่เนี่ยก็ไปเจอเกาะที่ไม่มีหมอกปกคลุมกับรูนเกรดเดอร์ตัวนั้นพอดีอ๋อเกาะทิศใต้ของซูรุมิใช่ไหม แต่ว่าไม่ได้เตรียมตัวมาพร้อมเนอะก็เลยออกจากเกาะอ๋อคือไปไปให้เห็นแล้วก็ออกมาโอเค พอลองคิดดูแล้วเนี่ยก็พอมีไอเดียอยู่บ้างว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นได้ยังไงอ่าฮะฉันเดาว่า รูนเครื่องนี้น่าจะมีฟังก์ชันซ่อมแซมตัวเอง และมีแหล่งพลังงานภายนอกที่ช่วยให้มันทำงานได้ปกติ ก็คือมีสองอย่างเลยที่ทำให้มันคืนชีพดิแล้วพลังงานภายนอกนี่มันอะไรวะ มีเทคโนโลยีล้ำหน้ากว่ารูนทั่วไปเนอะน่าจะรุ่นสั่งทำพิเศษถ้าแกนกลางมันเสียหาย จะสูญเสียความสามารถในการเคลื่อนที่และพลังไม่เพียงพอแต่เจ้าโมเดลพิเศษเนี่ยมันต่างจากเครื่องอื่นตรงที่ว่า แหล่งพลังงานของมันมาจากภายนอก และคิดว่าแหล่งพลังงานที่ว่าเป็นกระแสพลังเลไล พอมีประสบการณ์เกี่ยวกับการศึกษาใช้งานอารยธรรมอยู่บ้างนะตามที่ตามราบันทึกไว้ ก็ครั้งหนึ่งก็เคยมีจักรกลที่สามารถทำงานได้ตลอดด้วยก็น่าจะคล้ายๆกันใช่ไหม อ่าฮะ ใช่เราต้องหาวิธีหยุดมันซะแล้วมีอยู่สามวิธีในการหยุด แต่สองในสามมีโอกาสทำสำเร็จแล้วอีกวิธีอ่ะ อ่าฮะก่อนมาอินาซึมะเนี่ยก็เริ่มวิจัยหัวข้อใหม่อยู่เรื่องนึง และได้ทำเรื่องขอใช้วัตถุโบราณ สองสาม ชิ้นจากสถาบันเพื่อเอามาประกอบการวิจัย ก่อนที่จะมาถึงที่นี่เพื่อนฉันเพิ่งเอามาส่งมันถึงมือเลยเนอะ ในบรรดาอุปกรณ์พวกนี้มีอันนึงเรียกว่าเอ่อ Persona Spy และทางทฤษฎีเนี่ยก็คือมันจะสามารถปล่อยพลังงานรบกวนกระแสพลังของเลไลได้ เราเอามันมาตัดแหล่งพลังงานอ๋อโอเค แต่ว่า ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นถึงได้ทำงานผิดปกติ อ่าฮะทำไงดีอะสรุปก็คือต้องใช้ Persona Spy อ่าฮะงั้นก็ต้องซ่อมแซมก่อนนะใช่ไหม โอเคงั้นไปซ่อมกันก่อน เควสยาวเนอะขอข้ามๆหน่อยก็แล้วกันขออนุญาตข้ามนะครับ <laughs> มันยาวจริง โอเคสรุปก็คือหลักๆเราซ่อมแซมจากเครื่องมือนี้ก่อน มา โอ้โอ้โห Primogem หนึ่งร้อยหกสิบอัน นี่ช่วงที่หนึ่งด้วยนะยังไม่ถึงช่วงที่สองกับสาม ต้องรอสรุป เควส นี้เสร็จภายในสามวันนะครับ อันนี้คือเปิดหลังจากสำเร็จเป้าหมายทั้งหมดของช่วงการจัดเก็บข้อมูลตัวอย่าง เอาเป็นว่าไปเก็บกัน เดี๋ยวแล้วมันต้องอ่า แท็กเลย อ๋อตรงนี้เหรอ อ่ะ งั้นไล่เก็บให้หมดเลย โอเค ไหนดูซิมันเป็นยังไงหน้าตา อุปกรณ์ซ่อมแซม เดี๋ยวขอฮิวก่อน
みんな頑張ってね。
อุ๊ยอะไรเนี่ย อ๋อต้องใช้ไอ้เครื่องนี้ด้วย หลังจากใช้งานแล้วเนี่ย ก็ให้สำรวจในรัศมีที่กำหนดด้วยโอเค งั้นก็ต้องติดตั้งก่อนเนอะ นี่ป่ะเนี่ย เจอไหม พบชิ้นส่วนไหมยังยังไม่พบอะไรเลย อ๋อนี่ไงมันแสดงทิศทางของเป้าหมายต้องตรงไปถูกไหม แถวๆนี้ แถวๆนี้ใช่ไหม ทำไมมัน มันชี้เดี๋ยวซ้ายเดี๋ยวขวาวะ ตรงนี้เหรอ อ่ะลองอีกที ใช่ไหมนี่เรามาถูกป่ะเดี๋ยวลองหันตรงนี้ดู เฮ้ยสามอันเลยเหรอ อ๋อเข้าใจแล้ว ถ้าอย่างเงี้ย แถวนี้ดิใช่ไหม นี่ไงนี่ไงเออ อุ๊ย ออกมาเป็นอันนี้ อ้าว <laughs> ไม่ใช่ <laughs> อ่าทางนู้นทางนู้นอ่าเอาใหม่เอาใหม่ ทางนี้เนอะ ถึงไหม ตรงนี้เหรอ เดี๋ยวนะแล้วทำไมมันชี้แบบเนี้ย แสดงว่ามันต้องอยู่ แถวนี้งั้นเหรอ แถวนี้แน่เลย เนี่ยแถวๆเนี้ยนี่ไงเออ อุ้ย
火炎よ。
เจอฮีริชอ อุ้ยมาอีกแล้วสลาม อุ้ยโอ้โห อ้าวไปซะแล้ว เดี๋ยวนะ แล้วของเรามันอยู่ตรงไหนเนี่ย เอ่อ อ่ะลองใหม่ ทางนี้เหรอ อืมสำรวจยาก เดี๋ยวนะไม่สามารถใช้ระหว่างต่อสู้ได้โอ้โห ไม่พ้นต้องสู้สินะ
判決を下す。
やっふっそこた
ผมว่านานนะเนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามเลยแล้วกัน แถวๆนี้เนอะ อ่านี่ไง อุ๊ยมันคือ ไม่สามารถเปิดใช้งานได้รอให้ถึงเวลาที่เหมาะสมก่อนเนาะ งั้นก็ไม่ใช่อันนี้ดิ มี อะไรตรงนู้น something ตรงนู้น อ่าหาให้เจอหาให้เจอ น่าจะเป็นแถวๆนี้ใช่ไหม งั้นก็แถวๆนี้แหละเออ นี่ใกล้ละใกล้ละ อ่า มันก็คือเจอแล้วโอเคชิ้นส่วนทำนำทิศทางอเนกประสงค์ อ้าวแล้วใช้ไม่ได้เลยเหรอ และอันนั้นน่ะ ยังใช้ไม่ได้งั้นก็ต้องปล่อยไปก่อนใช่ไหม โอเคปล่อยไปก่อนงั้นเราทำอันที่สองกัน เฮ้ยได้รับเลยเว้ยโอเคปาอันที่สอง ตรงที่ใกล้ที่สุดก็คือตรงนี้เนอะ มันน่าจะอยู่ตรงนู้นอะข้างหน้า เฮ้ยนายมาทำอะไรตรงนี้เนี่ย <laughs> ข้างหน้านี่ค่ายฮิริชอเลยนะ เดี๋ยวเราไม่สามารถใช้ได้
見切りました。
ถ้ามีไอ้พวกนี้อยู่ ไม่พ้นต้องจัดการก่อน ขอเคลียร์พวกนี้ก่อน
はっやっ
เอ๊ะอยู่ห่วงของห่วงของเออ
とはっ、逃げ道はありません。たっはっ。
โอ้โอ้โอ้ค้าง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  <laughs> มีชักกระตุกกลางทาง
主湯の夢。
準備できたかな？
อ่ะปาเริ่มหาของ ใช้งานท่านโชกุนเยี่ยงทาสเลยนะ อืมนี่ก็ต้องแถวนี้ละ น่าโอ้โหเป็นไงแม่นจริงๆลางสังหรณ์เกมเมอร์
主湯の夢に過ぎません。
<laughs> ไม่ได้อะไรเลย อ่าปาปาปา น่าจะแถวๆนี้ อ้อโอ้โหสุดยอดอ่าไม่ได้อะไรอีกแล้ว ที่เดิมก็มีแท่นนะ งั้นอันนี้เดาว่าคงอยู่แถวๆนี้ อ๋อไม่ใช่ มันน่าจะแถวๆนี้ ลางสังหรณ์เกมเมอร์อุ้ยโอ้โหสามรอบแม่นชิบเป่งเลยโอ้เจอรูนว่ะ
見切りました。はっ
ตรวจสอบผิดพลาดเจอศัตรูอ๋อถ้าเจอศัตรูคือตรวจสอบผิดพลาด
はっやっ
判決を下す。
กดผิดจะใช้เสียงหลิงไง
師匠の技を食らいなさい。料理の
稲光、
แล้วก็
すなわち永遠なり。
คอมโบด้วยท่านไรเดน
てと。
ไม่น่ากดผิดเลย ใช้ไปซะแล้ว มีเนื้อหล่นด้วยว่ะเฮ้ยรูนนะเว้ยมีเนื้อหล่นได้ไงเนี่ย แถวแถวนี้เหรองั้นน่าจะตรงเนี้ย ไม่ใช่ว่ะไปอีก เฮ้ยไม่ใช่ละไม่ใช่ละ น่าจะตรงนี้ละ หรอ งั้นก็ต้องตรงนี้สิ ไม่ใช่ ไม่หมายความว่าไง อ๋อ ได้ละโอเคหนึ่งอัน อันที่สองก็เหลืออีกสามเอ้ยเหลืออีกสอง เอาพรีโมก่อน เลย อันนี้ใกล้สุดใกล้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 ๆเหมือง เหมืองคัสซึมป่ะ น่าจะอ่านคัสซึมนะ คัสซึมหรือชัสซึม ลดถ้าลด C A R คาใช่ไหมแต่ถ้าแชร์ก็ C H A I R แชร์งั้นก็น่าจะอ่านว่าชาซึมนะ เออน่าจะอ่านชาซึม
みんな頑張ってね。
ไป อย่ากดผิดนะกด Space Bar ไม่ทันตกตายเลย อ่าโอเค ขอเคลียร์รอบๆก่อนละกัน
裁きを受けよ。
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดผิดกดผิด เออ โอ้ยโอ้โหใครโยนหินมา อีอีแน่ ไงล่ะ อยู่อยู่
悪くない。
อยู่นั่นไปนะไม่ต้องมา ไม่สามารถใช้ได้ในปัจจุบันเหรอ หรือว่าเพราะใกล้ไปโอเค คงไม่มีอะไรแถวๆนี้ มันชี้มาอย่างเงี้ยหรือว่าอยู่ตรงนี้ โอ้ สัญชาตญาณเกมเมอร์ตอนนี้ด้วนแฮะ เอ๊ะน่าจะตรงนี้นะ นี่ไง ได้อันนี้ยังไม่สามารถเปิดได้ต้องรอเวลาให้เหมาะสมโอเค ทางนี้เหรอ แต่มันไม่ได้ชี้เป้าไปทางนู้นแสดงว่ามันก็ต้องอยู่แถวๆนี้ป่ะ นี่ไงเออ อ้าวโอ้โหอีกแล้ว โอ้โห
判決を下す。
裁きの雷、
ไม่ทันหรอก
無我の境地。
เออ โอเค ตรงนู้น ไปอีกเหรอ เฮ้ยคราวนี้ตรงนี้ งั้นน่าจะแถวๆนี้ อ่า เอาอีกแล้วฮีโร่วิด
受け取りなさい。私には無用の長物です。
ตรงนู้น เนี่ยมันต้องมีทางนี้หลงมาอันหนึ่งบ้างสิ ไม่มีฮะไปนู่นเลย อือหือ อาจจะอยู่แถวนี้ น่าจะแถวนี้ นี่ไงไหนวะ อ้าวได้แล้ว โอเค เดี๋ยวขอเก็บนี้หน่อย
悪くない。
อันสุดท้าย อยากรู้จังเลยว่าถ้าครบแล้วจะเป็นยังไง ชึบเออ เริ่มการท้าทายมีใครท้าทายด้วยเหรอ มีฟาทุยข้างหน้า สองตัวฟาทุยเมดด้วย ไม่เอาไม่เอาขี้เกียจขี้เกียจ ทำ เควส ดีกว่า ทางนี้ อย่าพึ่งโอ้โห อุ๊ยโอ้โหตัวใหญ่ด้วย เวรแล้วไงโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 เออจัดการไอ้บ้านี่ก่อนเอ้ย ตัวกวนชั้นหนึ่งเลยเนี่ย
火炎よ、燃やし
มันตายแล้วหะโอ้โห อ๋อมีอีกโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
みんなを守るからね。話が通じないならた
โอ้โห
準備できたかな？
โอ้ย
判決を下す。
ここより寂滅の時。
มันมุมมันอับโอ้โหแล้วโดนล้อมด้วย
火炎よ、燃やし尽くせ。
อุ้ยโอ้โหโดนอะไรเนี่ย หิวหิวเดี๋ยวเดี๋ยวงกของ
元気出してよ。えいえい。
やっ。
เออ มีอีกไหม นั่นไง
見切りました。た、やっ。
โอ้ มีดักซุ่มว่ะ
主湯の夢に過ぎません。
ต่อต่อ ตรงนี้ เฮ้ย แสดงว่าเราใกล้ๆแล้ว มันเปลี่ยนทิศนั่นตรงนี้ นั่นไง <laughs> อีกแล้วจ้า อ่ะ อันต่อไปอยู่นู่น เฮ้ย เปลี่ยนทิศ ก็ต้องตรงนี้ดิ โอ้ยยังว่ะ ไกลไกล นี่ไง อุ้ย โอ้โห
裁きの
判決を下す。
稲光、すなわち永遠なり。
อืม ไม่มีของ drop โอเค อ๋อ ตรงนู้นใช่ไหม อุ้ย ไม่ไม่ไม่ มันเบี่ยงแล้ว มันเบี่ยงแล้ว แต่ไม่ทันแล้วไง มันก็มาอยู่ดี
ひゅっ。逃げ道はありません。
โอ้โห
ミュージックスタート。
裁きを受けよ。
เอ้ย เอานู่นก่อนเลย โอ้ยโอ้ย โอ้โห เดี๋ยวเดี๋ยว เออ
見切りました。はっ。てっ。ふっ。せっ。せい。
火炎よ、燃やし尽くせ。
โอเค มีของ drop ไหม ไม่ นู่นนู่นนู่น มีกล่องใช่ป่ะ เอาไม่ใช่ อ่า ตรงนี้เหรอ นี่ไง มันก็คือ แท่น บางทีน่าจะเก็บของทั้งหมดเนอะ แล้วก็เอาไปให้คุณเท่าแก่วิจัยหนึ่งวัน แล้วก็กลับมาทำจุด quest เดิมแน่เลย ต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆเลย โอเค ครบ รับ Primogem ก่อน ครบแล้วจ้า ไงต่อ เควส นี่สายดอง quest มากเลยเนี่ย <laughs> เต็มเลย เควสไหนวะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว รอก่อนละกัน ไม่มี quest เด้งใช่ไหม อ่า ไม่มี quest เด้งเนอะ งั้นก็ไม่จำเป็นต้องกลับไปเนอะ ขอลองกลับไปดูตรงนู้นหน่อย เท่าแก่มาแล้ว งานวิจัย เราสามารถคุยเรื่องเดียวกันได้ไหม เรื่องเล็กน้อยถ่อมตัวเกินไปแล้ว เดี๋ยวขอข้ามไม่น่าจะใช่ ไม่น่าใช่ เควสเดียวกันแล้ว อะไรอะ ไม่ได้อ่านเนี่ย <laughs> โอเค สรุปคือพอหาของเสร็จครบก็คือจบแล้วนะครับ ไม่มีอะไรต่อก็ต้องรอวันพรุ่งนี้นะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวมาดูกันว่าพรุ่งนี้จะเป็นยังไงต่อ อาจจะต้องมีแววให้ไปจุดเดิมนะครับ เพื่อไปวิจัยอะไรสักอย่าง ก็คลิปนี้ขอลา part หนึ่งไปเท่านี้ก่อนละกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ part หน้านะ สวัสดีครับ
いっ。